สวัสดีครับสำหรับแฟนๆหวยไทยนะฮะงวดวันที่สิบหกนะครับ อันนี้ทำแบบเต็มจอให้ท่านผู้ชมได้ชมมันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเลือกดูว่า คือจุดไหนยังไงนะฮะ เริ่มที่สูตรที่หนึ่งก่อนนะครับวันนี้ตัวเลขค่อนข้างสวยนะ นะครับ เลขคู่ทั้งนั้นเลยนะแปดสี่ แปดสี่แปดหกแปดนะครับ เลขอยู่สามตัวแปดสี่หกนะฮะ นี่ครับกลายเป็นตัวสีแดงตัวนี้เลยสี่แปดหกนะครับ จับย่อยๆมาเป็นเลขทั้งหมดเก้าตัวนะฮะตั้งที่ศูนย์สี่นะครับ ตั้งที่ศูนย์สี่นี่นะขึ้นศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสี่สองสี่ศูนย์สามศูนย์สองเก้าสี่แปดสี่นะครับ เนี่ยคือสูตรที่หนึ่งนะครับ รอบนี้น่าจะ ชี้เป้ามาทางนี้นะสูตรที่หนึ่งนะฮะ มาดูสูตรที่สองนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าสูตรที่สองไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อ่าทั้งบนและล่างนะครับ ตัวเลขทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะฮะยี่สิบเอ็ดตัวนี้นะครับ นี่ก็คัดแยกมาแล้วว่า กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามนะครับงวดที่ผ่านมาเข้ากลุ่มที่หนึ่งก็คือหนึ่งเจ็ดนะฮะ วันนี้หนึ่งเจ็ดตามมาอีกนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดเก้านะครับ นะครับสามตัวก็ สี่หกแปด แปดหกหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าสองนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องถามเรื่องที่มานะ <laughs> ที่มาจากตรงนี้นะครับนี่ครับถ้าใครที่ติดตามกันเรื่อยๆก็จะเห็นว่า ไม่ได้หยิบมายากๆครับหยิบมาง่ายๆเลยฮะ สูตรก็แบบง่ายๆนะครับ ง่ายๆนะครับ ที่คน สูตรง่ายที่ทุกคนมองข้ามนะฮะ ให้ดูเต็ม สูตรที่สองนะฮะ อ่ะมาดูสองตัวล่างบ้างนะฮะ ที่มาของสองล่างที่วงไว้นะครับ นี่ครับ ที่มานะฮะ สองตัวล่างนี้นะฮะ ศูนย์หนึ่งสามสี่หกเจ็ดเก้าศูนย์สองสามห้าหกแปดเก้าหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดแปดนี่คือสองตัวล่างนะครับ แล้วเราก็มาคัดลอกทีหนึ่งนะ ทั้งหมดสี่ สี่ตัวนะฮะหนึ่งสองเจ็ดแปดเจ็ดหกเก้าแปดนะครับ นะครับ จะได้ชุดนี้ออกมา นี่คือสองตัวล่างนะฮะ แล้วก็คัดออกมาให้นะครับตามนี้นะครับ คัดออกมาแล้วนะครับ นะทั้งหมดทั้งมวลก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับงวดวันที่สิบหก เดือนเจ็ดปีหกสี่นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปแล้วนะครับ นะครับแล้ววันนี้ขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ